สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp Royen มา หนึ่ง เครื่องนะครับเป็นรุ่น สามสิบสอง นะครับ สามสองศูนย์ เอส นะครับ สองร้อย วัตต์ นะครับตัวนี้ใช้ไฟ เอ ซี ดี ซี ได้นะครับใช้ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะใช้ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ก็ สวยนะครับแต่ด้านหลังก็จะมีสนิมตรงตะแกรงพัดลมเนาะมีรอยพ่นสีมานะครับในส่วนของหูนะครับอ่าข้างด้านหน้า ได้ด้านข้างนะครับก็สวยงามนะครับสวยงามกันเลยนะครับผมนะ ใช้ไฟแบตเตอรี่ได้นะครับมาดูข้างในกันนะครับผมนะข้างในก็จะประมาณนี้ครับสวยนะครับหม้อสวยนะครับหม้อแปลงสวยหม้อลายสวยนะครับนี่ขับ horn ได้แปดตัวเลยนะครับตัวนี้นะโรเยนนะครับของใหม่ก็อยู่ประมาณหมื่นนะครับแต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ผลิตแล้วนะครับเลิกผลิตแล้วนะครับ ที อาร์ หกคู่นะครับ ที อาร์ หกคู่นะ สวยๆเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่านะครับก็ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงินครับราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับตัวนี้เพราะว่า ช่วงนี้ของหายากมากนะครับแล้วก็ หน้าลายที่ใช้ไฟแบตเตอรี่ได้นี่ก็คือราคาสูงมากแล้วก็ยิ่งเป็นยี่ห้อนี้นะครับแพงเพราะว่าเอาไปขับ horn ได้ถึงแปดตัวด้วยกันนะครับทำไมถึงขับได้แปดตัวนะครับและ เอ็น พี อี นะครับขับได้เท่าไหร่ก็คือสเปคด้านหลังเครื่องเขาจะมีสองโอห์มให้นะครับส่วน เอ็น พี อี เขาจะมีสี่โอห์มให้นะครับนะนี่คือความแตกต่างของโรเยนนะครับทำไมถึงแถวเพื่อนบ้านถึงหากันเยอะนะครับเพราะแบบนี้แหละครับมันขับ horn ได้หลายตัวนะครับ กว่า เอ็น พี อี นั่นเองนะครับด้านในประมาณนี้ครับยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับหม้อแปลงสวยนะครับสนิมก็จะมีตรงนี้นะครับด้านหลังเครื่อง นะมีรอยพ่นสีมานะครับในส่วนของด้านนี้นะครับก็ใหม่ นะครับจะมีสนิมแค่ตะแกรงนะครับสนิมก็ไม่ลึกนะครับสีมันถลอกออกไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ พอดีน้องเขายกมาให้นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับราคานี้คุ้มนะ ซื้อเก็บไว้หาเสียงก็ได้นี่ครับต่อไฟสิบสองโวลต์เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เวลาเราไปใช้งานนะครับ ขั้วยังดีๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ ดี ซี สิบสองโวลต์เราต่อสิบสองโวลต์ตัวนี้เข้าไปได้เลยหรือท่านจะใช้ไฟฟ้าก็ใช้ได้นี่ครับนี่ไฟ เอ ซี สาย เอ ซี เอาไปเสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับอยากใช้ไฟแบตเตอรี่อยากใช้ไฟรถยนต์ก็มาเสียบตรงนี้นะครับนะนี่นะครับ อ่าด้านบนเอาไว้ทำเสียงตามสายด้านล่างต่อลำโพงนะครับ อ่าต่อลำโพงหลายๆดอกต่อฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ต่อลำโพงนะครับ อ่าต่อลำโพงอ่า อ่าตั้งแต่อ่าสองดอกขึ้นไปต่อฝั่งนี้นะครับนี่นะครับสองถึงสี่โอห์มเห็นไหมครับ มันจะโหลดสองโอห์มได้ไงครับตัวนี้มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะฮะพอดีเพิ่งยกมาแล้วผมก็รีวิวเลยนะครับ test เสียงแล้วแหละนะครับ อ่า test เสียงแล้วนะเสียงดีนะครับ ก็เลยไม่ได้ยกตู้ออกมา test ให้ชมกันเนาะพอดีรีบนะครับวันนี้ก็จะ รีบทำงานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้นิดง่ายนิดเดียวในส่วนของด้านในก็สวยนะครับนี่มีสนิมตรงนี้แหละนะครับมีสนิมตรงนี้นะครับ นะ มีสนิมตรงนี้เลยนะครับ ก็ด้านในก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ด้านในนี้ไม่มีสนิมเลยนะ เท่าที่ดู นะครับ ก็มีแค่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะนิดนึงนะครับ ส่วนตัวหม้อแปลงคือสวยมากนะครับ ส่วนวงจรก็เดิมๆนะครับยังไม่ได้เป่าฝุ่นครับตัวนี้มาเดิมๆนี่นะครับผมนะ อันนี้ไม่ใช่สนิมนะเป็นคราบเหมือนโดนฝุ่นมาเกาะเฉยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเครื่องกระปุกฟิวส์นะครับสวยครับเครื่องนี้สวยจริง แต่ว่ามีสนิมตรงพัดลมมันแหละ แล้วก็ตรงนี้นี่นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เสียบไมค์ได้ สี่ตัวนะครับ สัญญาณเข้าได้สองช่อง นะครับ พวกสัญญาณมือถืออะไรต่างๆนะครับ ปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ อยากจะใช้ horn ก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับ ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ตัวเครื่องน้ำหนักเยอะนะครับเนี่ยนะครับ น่าจะ ยี่สิบกว่าโลได้นะครับผมเพราะหม้อแปลงสองลูกใหญ่ๆเลยนะครับขันความสูงของเครื่องอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ volume ใช้งานได้ปกติทุกช่องเพราะว่าผมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีข้อแข็งแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ add จาก ไอ ดี หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ อขอคนที่พร้อมโอนนะครับผมนะคนที่ลังเลก็ ผมไม่รับปากเนาะขอคนที่พร้อมโอนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้จบๆไม่เสียเวลาคนที่เขาอยากได้จริงๆนะครับ บางคนก็ลีลานะครับลีลาแล้วก็ไม่เอานะครับ แล้วก็เสียนะครับเวลากับเพื่อนสมาชิกที่เขาต้องการใช้งานจริงๆเครื่องนี้นะครับหาเสียงสบายเอาไปขับ horn ได้ แปดตัวเลยทีเดียวนะครับ horn สิบหก โอห์มได้แปดตัวเลยนะครับแรงเร่งติดมือแน่นอนสำหรับโรเยนนะครับนะ ไฟ วี ยู วิ่งแนวนอนสวยๆแบบนี้นะครับหายากครับช่วงนี้หายากมากนะครับรุ่นนี้ถึงจะเลิกผลิตแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเล่นกันแพงอยู่นะครับผมนะถ้าสวยกว่านี้ก็ สี่พันห้าร้อย ก็มีนะเพราะว่าตัวนี้จะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้โดยตรง ในส่วนของตัวที่ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ตัวนั้นก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เขาก็จะยอดนิยมกว่าเพราะว่าใช้ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้นะครับนะสิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ต่างกันยังไง ยี่สิบสี่ ส่วนมากก็จะเป็นรถหกล้อนะครับเอาไปใช้กับรถหกล้อแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะใช้กับรถทั่วไปได้นะครับแบตก้อนเดียวก็คือใช้ได้เนาะถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ต้องเป็นมีแบตสองก้อนถึงจะใช้ได้ครับผมตัวนี้นะครับก็ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับผมนะเดี๋ยวส่งให้นะครับสนใจโทรเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับหรือ add ไลน์จากเบอร์โทรหรือจาก ไอ ดี นะครับไลน์มีสองไลน์ add มาแล้วทักมาได้เลยครับ